สวัสดีครับ นี่ มื้อนี้ จะพากันไป หว่านแหครับหว่านแห พาหว่านแหมื้อนี้เอาน้องพอดมานํน้องพอดมาเล่นน้ำอยากไปเล่นน้ำน้ำมาสั่นนี่ โอ้โห โอ้สลิงมันกระโยกเนี่ยเนาะครับไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันผลงานมื้อนี้สิเป็นจังไดเนาะพาหว่านแห นี่ครับมื้อนี้ จะมาเล่นเหยาะนี่แหละครับพี่น้อง มาเล่นเหยาะตรงนี้กัน เดี๋ยวเบิ่งเนาะผลงานจะมีบ่ จะไล่ป่ามาทางผุนครับ ของเฮาเอามาพร้อมเบิดเครื่องต้มเครื่องก้อยมื้อนี้ มื้อนี้ว่าสิเฮ็ดต้มเฮ็ดเทั้งก้อยกันล่ะครับเฮ็ดกินอยู่ สระมื้อนี้มาหาวันแหกินข้าวปลากัน หม้อต้ม ฟืนหยังเฮ็ดมาพร้อมแล้ว ทีมงานพร้อมครับวันนี้
พอละปิ้งเดียวนี่ก็ต้ม
นี่ โอ้ยเบิ่งเนี่ย
ยางแซ่บ
ต้มพี่น้องเอ้ยหม้อใหญ่ๆเลย นี่โอ้ได้ปลาตะเพียนตัวหนึ่งเนาะว่าหั่นพอดีเลยเอามาเฮ็ดกินข้าวเว้นกันเบิ่งไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง
ไข่
เทใส่หมอนเทใส่นี่บ่
สุดยอดเลยครับ
แกงไหม
อืม
อันนี้ก็ ดังไฟปิ้งพร้อมต้มเสร็จแล้วเฮาก็ปิ้ง นี่ ปิ้งน้ำไม่หีบหนึ่ง โอ้ได้ขาเตามาอย่างดีเลยครับ เขาเฮ็ดให้ ปิ้งให้มันเหลืองๆหอมๆก่อนเนาะ
เขาขอห้าบทครับอาจารย์ ส่วนมาจากกัน
นี่เมื่อกี้ผ่านเหี่ยวได้ ได้ก้อยไปแล้ว บ่ได้บ่ได้ถ่ายตอนก้อยเดี๋ยวตั้งไปไปเบิ่งเอา ว่าเป็นจังได นี่ พอดมาเล่นน้ำสนุกแล้วเนาะวันนี้ ทีมงานเดี๋ยวจะหาไปกินนุ่นกันแหละครับ
ปลาปลา
ลาบบ่
แน่อยู่ทางรถนั่นดิ
บ่
โอ้พี่คอยถือมาหน้ารถพี่หน้ารถมอไซค์
ปลาตะเพียนตัวเดียว
ก้อย ยังดีได้ปลาตะเพียน
เอามาพอเอามาน้ำปลาแก้ว
อ่ะนิด
นี่ครับ
เอา
สุดยอดเลย
เดี๋ยวทำได้เขา
เอาสาถุงแก้วแก้วเขามานี่พ่อ
ก้อย
มาเขามันพอกินได้ดิ โอ้โหรถหุงเนาะ
แก้วน้ำปลาก็มี โอ้แก้วน้ำปลาแดงจึงครึ่งเลย
อืม
เข้าไป
พอตักเอาไข่
พอขยับไป
เดี๋ยวตักเอาเครื่องนึงตักให้มัน
กินเขาอยู่ป่ากินยังได้กระแสบดอกครับผม กินอยู่ป่า
มา
ซ่อนข่อยเอามาสองขั้นหุ่นตัว ในถุงแก้ว มากินข้าวน้ำกันครับผม
เอิ้นไหนเอิ้นกู
เออ นี่แนวอยู่แนวกินเฮาแซ่บๆมานี่
แซ่บบ่พอด
อะไรนะเขียวเขียว
ขี่มัน
อีมันแตก
มากินน้ำกันเด้อครับพี่น้อง
อีปลามันแตกพอดเลย
ได้เหรออีกคืนนึงยังได้บ่
ใส่ตำสมเด้เนาะปิ่งปลาหิว
ปลามันก็กินแบบก่อนโอ้ย
มดกินหอดงู
แก่ แก่หนาวจังหน่อยก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยแก่หนาวก่อนมามา
เดือดใหญ่ตบๆยังกินเนาะ
แม่นตามให้พอดออก บ่กล้าหรอก
ทำหมอการมองกันนะปลายขาที่เขาว่า
ฮะ
พวกบันโกกหรือว่าพวกเขมรเมากลาง
อันนี้คือคนไทย
ไทยเฮา
แต่พูดไทยได้
บ่บ่เขมรไทยเฮานี่ล่ะ
หลังนะ
มูจักมึงมูจักเขาเลยบ่
ไว้บ่ฮู้จักแล้วเนาะ
แสดงว่า
เรียนอยู่บ้าน
พวกนี้หากินจนอันนี้ได้ที่ว่าสันฟ้านี่
โอ้
พวกบ้านโคกกันนะ
ก็เบิ่งไอ้เหือมันที่ละจะกี่ล
มันบอกมันออกช่อง YouTube อยู่
ำก็ว่าถ้ามันบ่กัดไว้มื้อเช้าปลาสิเข้าบ่โทเลย
แม่นอยู่
บ่แม่
ดีละ
ก็คือบ่บามันหั่น
ว่างได้มันกัดแล้วยามคืนมันออกไปถึงยปลามันแล่นหาเนาะหาส่งส่วนมันก็
ที่
อันนี้ก็ส่วนตัว
เวลาฝนตกน้ำลงทางไหน
มีทอง
มีทออยู่เลย
ที่มี
ทอไปทอ
ฝนแห้งๆเอาหมอมา
หมอนอก
อืม
นอกอีหยังมัน
เอาปลาขึ้นทันเนาะปลานี่ขึ้นได้เอา
ขึ้นแต่
พ่อเนี่ย
อีแต่มันสิลงไปพูด
กันนั่นล่ะปลาลงไปทางน้
น้ำมันหลายมันนอก ถามไง
เอาเขามันอย่างนั้น
นี่ครับ เอาบ่
ให้ห่อเขาให้
เพราะมันหน่อย
ย่างบ่
ต้องกินอยู่บ่
ย่างห่อเขามึงบ่
นี่ล่ะ
ถึงคำ
เลี้ยงด่ามันจะพูดเลย
คือ
บอกผมมันไหนกัน บอกกรอบ อืม
มันเป็นลมคมเป็นยา
เอาบอกกรอบเอาปล่อยปลาเอาเขากันดู
ตัวเพิ่น
เอาเขาก็น้ำเม็ดนั่น
เอาวะ
กินแล้ว
คนอิ่มแล้วเนาะ
เป็นสองรอบไปแล้ว
เขาต้องไล่เติมได้ล่ะ
สามรอบแล้ว
พ่อมิตรบ่ให้โอ้แล้วเนาะพ่อมิตรเนาะ
มึงสนใจกับลูกเลยบอกเพียง
เหมือนแรง มันคือสิมากัดอีกอยู่ เชื่อเถอะ
เป็นเด้มันสิมา
อืม
แต่ว่ามันมาแล้วมันจอบอยู่น้ำหมูนี่มันเห็นเฮามันเลยบ่ลง
อืม
เห็นบ่พวกมันมา
มันย่างมา สาน้ำปลาซิวคือบ่ค่อยมีว่าเท
ซาเด้อ
สาที่ข้าง
มีอยู่ดิ
ๆจอดรถมองไปนึกนับนึกนับคือสีเข้ามาอัน
โอ้ยบ่เล่นน้ำมันก็บ่ขึ้นกันเด้ปลาซิว
อันอย่างนั้นบ่ทันเป็น
เนี่ยบ่คุณมันหยัง
นั่นสาขางโพ้นไอ้ที่เขาตัดไม้นั่นที่บ่มีปลาบอก
โอ้ยหลายคัก
เลิก
ปลา
ทางบ่
เด้อ
หลายเป็นหยัง
มันเลิก
สงกรานต์เนาะ
ก็สงกรานต์กับจมหัวเย็นเมื่อ
อืม
บ่
อืม
ปล่อยลงมายังเบิดแล้ว
มันมีรถเลย
ตัวตัวจะไปเลย
ใหม่ต้นหนึงอยู่หั่น
ต้นพอกต้นหนึงนะ
ถามมาเกี่ยว
บักจุ่มแล้วดันลงเพราะว่าแถวนี้บักจุ่มมันเด็ดตัวมันเบิดเนาะ
ตะแหลม อืม ตะแหลมมาสิมาสูบเอา ปล่อยมาพอตะแหลมมาเอาไอ้ดักไอ้เห็น
โอ้ที่มาสูบบ่นั่นบ่
เลยบ่ได้มาสูบ บนมากก่อนว่าซั่นโอ้ย ก็ข่อยก็ว่าอยู่ข่อยว่านแหเลยว่าโอ้ยว่านโลดว่าซั่นว่านได้ว่านโลดว่าซั่นเอาต้นไม้ขึ้นได้ว่าซั่นโอ้ย ต้นปอกต้นหนึงเลย
มัน มันสูบกลุ่มบ่กาว่า
ทุ่ง
เดี๋ยวมันซาไปหั่น
ปลาไปวะ ตกในทุ่งเขา เขาเขาขุดดินเพื่อให้ข้างมาตั้งเถียงเขาหนึ่งเดียว
อืม
อืมผมฝาก
ว่าท่านไปหาบักต่อ
อ่ะ ยิ้มแล้วเอาข้าวไหม
มันเป็นตัวปลา
เอาไหม
เอาไหมนี่
ช่วยเธอมาเมื่อคืนว่า ปลาแม่มจะมาให้ตูปลา ให้ปลาแม่มก็ออกค่าน้ำมัน
ร้อนเหรอ ไปล้าง ล้างแล้วใส่ใต้บ่อไว้
ตาของเตยมั้ง
อืมตามละ ซื้อซื้อโทรศัพท์ใหม่บ่
กินอิ่มเรียบร้อยกันแล้วครับนี่ กำลังเก็บของกินอิ่มแล้ว ที่นี่เฮากะทิ หว่านแหกันแล้วครับเตรียมลงหว่านแหกันแล้วที่นี่ หว่านต่ออีกยกหนึ่ง นี่ครับผลงานมื้อนี้ ก็ได้หลายเติบ
ไม่ค่อยภูมิใจ
ได้หลายเติบนี่ก็สั่งหนึ่งเลยแหละครับเอาขึ้นรถเรียบร้อยกันแล้ว
เออไปล้างมือพวกนี้ว่านแห้งสิเขาบอกง่วมเหรอ
ซาเล้ง นี่คือซาเล้งเขาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเตรียมที่กลับบ้าน ก็ถือว่ามันหมานครับ
ปลูกข้าว
มากินข้าวปลา
ปลูกข้าว
มากินข้าวปลา ปิ้งปลาจังต้มปลากินข้าวปลาแซ่บมันยังพี่น้องเอ้ย
ที่มองเข้ามาซาเล็ก
ตักมากให้เหมือน
เอาคลิปนี้จะขอจบคลิปแค่นี้แหละครับผม ขอบคุณหลายๆที่รับชมคือเก่าละครับ